ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับในส่วนของ Infinix Zero ยี่สิบ นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นราคาไม่แพงนะครับ แล้วสเปคจัดมาให้โหดทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาฟังสเปคกันครับ ครับ ขอเริ่มจากหน้าจอนะครับ หน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นแบบ AMOLED ยี่สิบสี่ บิตนะครับ ตัวนี้นะครับให้ ซี พี ยู มาเป็น MediaTek จี เก้าสิบเก้า Octa Core สองจุดสอง จิกนะครับ ครับในส่วนของกล้องหน้านะครับให้มา หกสิบ ล้านพิกเซลนะครับให้มาเยอะทีเดียวเลย และกล้องหลังนะครับ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ ultra wide อยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล macro อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับให้มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไวอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของแรมนะครับสูงสุดอยู่ที่แปดกิกนะครับรอมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหกกิกสามารถอัพได้สูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสองกิกนะครับ ในส่วนของราคานะครับ ราคากลางอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่สเปคกล้องโหดนะครับ ชาร์จไว แรมให้มาเยอะ รอมให้มาเยอะทีเดียวนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับ Infinix นะครับ ครับ ถ้าสนใจนะครับก็ลองไปเล่นลองไปทดสอบดูนะครับ ว่าจะถ่ายภาพสวยแค่ไหน และจะประมวลผลรวดเร็วขนาดไหนนะครับ ต้องไปลองก่อนซื้อนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า